สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับหลุย Happy Meebaan นะวันนี้พาเพื่อนมาดูการทำรั้วสำเร็จรูปจากโรงงานนะครับ อันนี้เป็นตัวที่เรา precast มาจากโรงงานแล้วมาประกอบที่หน้างานเลยนะเดี๋ยวผมพาไปดูว่าทำกันอย่างไรนะใครสนใจสร้างโกดังโรงงานนะครับ หรือว่าพวกอาคารสำเร็จรูปรั้วสำเร็จรูปนะครับทำพร้อมๆกันนะ เราไม่ได้ทำแยกนะครับ โทรมาได้ครับหรือ Happy บ้านศูนย์เป็นหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าสองหนึ่งสามสองทางที่แหละตามใต้ลิงก์นี้นะครับผมไปครับไปดูกัน
ชุดรั้วสำเร็จรูปของ Happy Warehouse จะมีความสูงอยู่ที่ สอง เมตร และความกว้างอยู่ที่ สอง เมตรต่อชุด ตัววัสดุจะประกอบไปด้วย footing คานคอดิน เสา และตัวแผ่นพื้น ตัวนี้คือ footing ที่เราหล่อมาจากโรงงาน ซึ่งมันจะนั่งอยู่บนหัวเข็ม ซึ่งของเราจะใช้เป็นเข็มกลวงหกเหลี่ยมลึกอยู่ที่ สาม เมตร ตัว footing จะมีขนาดอยู่ที่ความกว้าง สี่สิบสี่ เซน ยาว สี่สิบสี่ เซน ความลึกอยู่ที่ สามสิบ เซน เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันหล่อไม่ได้ center เพราะว่าเวลาทำ footing ของรั้วเนี่ย เราจะทำให้มันเหลื่อมเกินพื้นที่ไม่ได้ ดังนั้นฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันต้องเข้ามาหาพื้นที่เรา หลังจากที่วางตำแหน่ง footing เรียบร้อยบนหัวเข็มเรียบร้อยแล้ว เราจะเอาคานคอดิน เอาเสามาวาง turn อยู่บน footing และเสียบเสาเข้าไปในตัว footing ที่เราเว้นเป็นช่องเอาไว้ที่เพื่อนๆสังเกตเห็นนะครับ หลังจากนั้นจึงจะทำการตีไม้แบบ แล้วก็ใช้ปูนเกลาเทกรอกลงไปเพื่อเชื่อมระหว่างตัวเสา ตัวคานคอดิน แล้วก็ตัว footing ตัวคานคอดินเนี่ยจะมีความสูงอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตร แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ สิบห้า เซนติเมตร เราต้องจัดคานคอดินให้ได้แนวระดับ หลังจากนั้นก็จะนำแผ่นรั้วสำเร็จที่เราหล่อจากโรงงานนะครับ มาวางนั่งกับคานคอดินที่เราวางไว้เรียบร้อย ตัวแผ่นพื้นสำเร็จเนี่ยเราออกแบบจากโรงงานแล้วก็หล่อจากโรงงานมีอยู่สองลายนะ ปัจจุบันก็คือลายเรียบๆแบบนี้ก็อีกลายหนึ่งเป็นลายขรุขระเล็กน้อยไว้เดี๋ยวผมพาไปชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีการก็คือใช้เฮียบนะครับ ยกแผ่นพื้น แล้วก็เอาไปเสียบเข้าตรงกลางของร่องที่เราออกแบบเอาไว้ ตัวเสาเนี่ย center ของมันอยู่ที่ สอง เมตรนะครับ พอเสียบลงไปเนี่ยมันก็จะได้พอดีเลย เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูไปพร้อมๆกันนะครับ จะสังเกตว่ารั้วสำเร็จที่เราทำมาจากโรงงานเนี่ยติดตั้งค่อนข้างรวดเร็ว แล้วก็มีความสวยงามกว่าแผ่นแผ่นรั้วธรรมดาทั่วไปนะ เพราะมันมีลายมีร่อง เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูกันนะครับ ใครมีข้อติชมข้อแนะนำอะไร ก็ลองทักมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับเราก็จะทำการเสียบแผ่นพื้น ลงไปที่คาน ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูอีกแผ่นหนึ่งแบบซูมลายกันใกล้ๆนะครับ เพื่อนๆจะได้ เห็นภาพชัดๆนะ แล้วก็ เอาตัวเนี้ยไปเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งของการทำรั้วสำเร็จ ราคาไม่สูงนะครับ สามารถซื้อได้เป็นแบบวัสดุ แล้วก็สามารถให้เราติดตั้งรั้วก็ได้ ถ้าท่านสร้างโรงงานกับเรานะ แต่ถ้าไม่ได้สร้างโรงงานก็สั่งเป็นวัสดุได้เลย ถ้าจัดคานตรงแนวแนวได้แล้วก็แค่วางแผ่นพื้นลงไป ตัวแผ่นพื้นเนี่ย มันจะมีลายอยู่แค่ฝั่งเดียวนะครับ คือฝั่งที่เราต้องการจะโชว์ อันนี้ครับ คือลายเรากำหนดว่าลายมันอยู่ภายในตัวพื้นที่เรา แต่ด้านนอกมันก็จะเป็นแผ่นคอนกรีตเรียบๆลักษณะนี้นะครับ ไม่ได้เก็บงานไม่ได้อะไร แผ่นพื้นเราไม่ได้ทาสีให้นะครับ ก็จะเป็นตัวดิบๆเลย ความหนาของแผ่นพื้นเนี่ยไม่รวมช่วงลายนะอยู่ที่ห้าเซนติเมตร ความสูงของแผ่นต่อหนึ่งแผ่นเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบเซนติเมตร จากแบบเราต้องการสูงสี่ สองเมตรนะ เราเลยใช้สี่แผ่นในการเสียบลงไป ความยาวของแผ่นอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตร นะเพราะว่า center ที่ผมบอก center เสามันอยู่ที่สองเมตร แต่เวลาเราเสียบแผ่นเข้าไปเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตร เพื่อนๆก็จะได้ตัว กำแพงที่สวยงาม หลังจากวางแผ่นที่สองลงไปเนี่ย มันอาจจะมีร่องระหว่างตัวแผ่นหนึ่งกับแผ่นสองนะครับ เราก็จะใช้งานคอนกรีตนะในการเก็บ ตัวระหว่างคานคอดินกับแผ่นพื้นก็เช่นกันนะครับ ถ้ามันมีช่องว่างช่องแสงเนี่ย เราก็จะใช้คอนกรีตในการเก็บร่องมันก็สวยงามแล้วนะครับ เก็บประมาณนี้เลย หลังจากติดตั้งเรียบร้อยเพื่อนๆก็จะได้งาน รั้วสำเร็จรูปลักษณะแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะทำการติดตั้งแผ่นที่สอง แผ่นที่สาม แล้วก็แผ่นที่สี่ จนกระทั่งเสร็จสิ้นนะครับ ใครสนใจให้เราสร้างโกดังโรงงานโทรมาได้ครับ หรือ Happy บ้าน ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สาม สอง หรือทำมาที่แหละตามใต้ลิงก์เลย